สวัสดีครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องนะครับวันนี้จะพามาอัปเดตงัวนะครับของ คุณพ่อคำปันนะครับเนาะอยู่บ้านหมากคานะครับตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับ มีตัวงามครับพี่น้องนะครับวันนี้จะพามาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับเนาะ ติดตามได้เลยครับ ครับผมนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับพี่น้องงัวเพิ่น คุณพ่อคำปันนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นอ่ากำลังเอาหญ้ามาให้งัวพอดีครับเนี่ย งัวเพิ่น นี่ครับพี่น้อง อ่ะโอ้ บักหลายเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นฝูง อ่าเดี๋ยวผมจะถามเพิ่นว่าตั้งไหนนะครับเนาะเพิ่นกำลังเอาหญ้าให้งัวอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นกำลังเอามาให้พอดีนะครับ อ่านะครับ โอ้ หลายครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ อ่า หนึ่งที่ลำดับมึงนะครับหนึ่งสองสามสี่อันนี้สี่ครับ สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกประมาณสิบหกสิบเจ็ดตัวครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้ครับพี่น้องครับ นี่เถิกไง นะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ นะครับแม่นี่ นะครับ ใหญ่ครับ นะครับ สูงอาจจะร้อยประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบพู้นแหละครับพี่น้องตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นงัว อ่าวัยรุ่นครับ อายุอาจจะประมาณเกือบสองปีครับตัวนี้นะครับคาดว่านะครับ ผมสอบถามเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ไหม นะครับพี่น้องงามครับ นี่ ครับ โอ้ หญ้ามือละรถสองรถครับพี่น้องเพิ่นเอามาให้นะครับเนาะ ครับ กับแบบนี้แหละครับ หญ้านี่น่าจะเป็นหญ้า อ่า ที่เพิ่นไปตัดมาตามคันนานะครับคาดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ครับ สวยๆเลย นะครับ ตัวนี้ออนซ่อนตัวนี้ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ โอ้โห ตื่นตื่น มันตื่นเด็กน้อยนะครับเนาะนะครับ มาเข้าไปไกลนะครับเนาะมันตื่นคนครับพี่น้อง ครับ จักตัวครับเดี๋ยวนี้ อ่ามีสิบหกตัวนะครับสิบหกตัว ตัวแม่จักตัวครับ มีตัวแม่จักตัว มีตัวแม่จักตัวครับ
แม่สิบเอ็ด
ตัวแม่สิบเอ็ดตัวตัวผู้ห้าตัวนะครับท้องท้องจักตัวอยู่ครับตอนนี้
ฮะ
มันมีท้องจักตัว ท้องอยู่ห้าตัวนะครับ อ่อนซ้อนตัวนั้นไหมตัวยังไงฟังพูดไหม ท้องตัวใดครับตัวนั้น ตัวยังไงตัวนั้นท้องตัวใดครับพอมัน
บอกว่ามานะ
ไหมครับท้องกับตัวใด ผสมหลอดหรือผสมโต
ตำรวจ
ตัวใดครับ
ประกันยังกับพริกแดงเลย
โอ้ท้องพริกแดงนะครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนั้นมันไม่ไกลคลอดหรอติ
ยังนี้แต่แต่เมียนี่ก็ดี
ท้องคือใหญ่ครับแต่ตัวนั้นไหม
ใหญ่มันอ้วนน่ะ
โอ้หญ้ามือจักรถครับนี่ โอ้ให้กินหญ้ามือละรถหนึ่งนะครับ
ใส่
ประมาณละประมาณตั้งใส่ครับหญ้า
น้ำนาน้ำนี่ก็
โอ้
น้ำคูกันน้าเหรอ
น้ำคูคะน้านะครับ อืมมือละรถนะครับเพิ่นให้กินหญ้ามือรถ
เนี่ย
ให้กินหญ้ามันคืออ้วนแท้
ก็ซึ่งสิเหรอ
โอ
กินยาป้ล่อยธรรมชาตินี่เหรอ
กินหญ้ามือละรถนะครับแต่ว่าอ้วนครับพี่น้องนะครับ
แม่ก็ปล่อยธรรมชาติมันเนี่ยมันแบบนึงลูกหีดนมน้ำเนี่ย
นะครับ ครับ นี่ครับพื้นที่ปล่อย ปล่อยธรรมชาตินะครับ ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ให้กินหญ้ามือละรถนี่ครับพี่น้อง
ไอ้หัวแข็งแรงแต่เนาะปล่อยธรรมชาติ
อ่ามันแข็งแรงว่าเป็นลัมปีสกินเนาะ โอ้ ตัวนั้นมันอยากตื่นแน่นะครับตัวนั้นตื่นคน
แม่น่ะมันเป็นซั่นล่ะมัน
ครับ โอ้งามงาม เมื่อนี้มันสิเป็นล้านคนทีนี้
โอ้ย
นะ สิบหกสิบเจ็ดตัวเนี่ยครับ
ก็เลี้ยงไว้พอได้ มันมาตก
นอนโอ้นอนนี่ป่ะครับนี่
นอนอยู่
นอนนี่เนาะ
แม่น
นี่ครับหมองนอนเพิ่นนะครับ หมองนอนแล้วก็คอกเพิ่นอยู่ด้านหลังนะครับ พื้นที่ก็หลายไร่ครับตัวนี้นะครับประมาณอาจจะหาไร่ได้อยู่ นะครับ อ่ามีอยู่สิบหกตัวนะครับตัวเมียอยู่สิบเอ็ดตัวเนาะ
แม่น
ตัวผู้ห้าตัวนะครับท้องอยู่สี่ตัวนะครับแล้วก็มีงัวน้อยอีกหลายตัวนะครับพี่น้องนะครับ
ก็
อ่าปีหน้าก็น่าจะ ยี่สิบกว่าตัวครับกันเพิ่นมาขายออก นะครับ นี่ครับฝูงเงินแสนเงินล้านเพิ่นนะครับเนาะนะครับ
พอได้มันพอได้มันมาส่ง
ครับ <laughs>
<laughs> บ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป
อืม
หมดลูกเต้าก็เขาก็ไปทำงานของเขา
ครับ ก็เลี้ยงวัว
อย่างว่า
ครับเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะครับ แต่ว่าโอ้นี่ครับออนซอนหลาย ว่าไหม เนี่ยตัวงามๆ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ